สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมในเกมลูกมดสู้ๆนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมในเฟซนะครับ นี่ก็เป็นเกมที่อย่างหนึ่งที่ก็สนุกเหมือนกันครับ อือหือ และ อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็เป็นเกมสนุกสนุกของอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ เกมนี้ก็สนุกดีนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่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  โทษครับโทษครับอือหือโอ้ย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับเอ่อร้านอาวุธเอ่อไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ ไอไอนี่มันอะไรฮะ ชื่อว่า L E O แล้วกันครับ ชื่อมังกรผมชื่อลีโอนะครับ ฟัก อือฮึ ครับผมมีตังอยู่ตั้งเท่านี้เหรอ คุณสมบัติวิจิตเอ่อจิตวิญญาณมังกรไม่พอเหรอนะครับ การผจญภัยเดียว อืมเดี๋ยวนะครับโหแบบ แล้วนะที่ เดี๋ยว <laughs> มันดังนะพอดีว่า ไมค์มันแบบ มันปรับได้นะครับครับแล้วคราวนี้มันก็มี อะไรไม่รู้ครับโซ วินวิญญาณ Walk Version Monster คุณภาพบวกสามเหรอ อืม เดี๋ยวเราดูข้าวแล้ว อืม มันครับ โอ้ยยึดเช่ผมยิงเฮียอะไรไม่รู้ โอ้อีห่านี่มึงอีเด็กดอก มันยิงแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับ มาครับจะล้างแค้นคืนครับ นี่ โดนเข้าไปซะ อือหือ ของผมจัดให้เลยครับห้าสิบครับ อุ้ยเลย อุ้ยตายไปกรีดเลยไม่ โอ้เฮีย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 อือหือ ตรงนี้ผมถึงขั้นยืนขึ้นเลยนะครับ แม่งโดนยิงขนาดนี้ผมรับไม่ได้นะครับ เออ double jump jump ลงดินไปซะ โอ้ย นี่ เออ fuck what the fuck นิ่ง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  ปุ้มโดดเข้าไปเต็มร้อยห้าสิบสี่ เลือดมันเหลือพันเลือดผมเหลือ แค่นี้เอง ออกของแบบแบบ อืมตรงเป๊ะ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 เอาตายแล้วเหรอ เย้ชนะ วู้ฮู้ผมชนะ เย้ทำ quest สำเร็จ เย้ ผมเอาใบนี้ผมเอาใบนี้เอาได้เออ ท่านจับได้แค่นี้ เย้แบ่งนี้ผมได้ของครับรับรางวัลด่วนแล้วครับ ผมรับครับผมรับครับจับคู่กด <coughs> ฮะ เฮ้ยทำไมไอ้เฮียนี่มันเหมือนผมจังเลย เออทำไมไอ้เฮียนี่แม่งเหมือนผมจังเลย เอ้ยเอ้ยออกไปออกไปอย่ามายุ่งเว้ย กัดเลยมังกรงับ โดนกินแล้วครับ เรื่องผมเรื่องผมเหลือน้อยกว่ามันนะอีกนะนี่ โอ้เชียด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมขอเอาขึ้นฝูงหน่อยนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มเซฟ โดนไม่โดนไม่โดนเลยสักนัด ผมผมน่าจะเอาต่ำเกินนะครับตอนเมื่อกี้ โอ้ เกือบ ทำไมทำไมมันได้โจมตีค่ะ ไอ้โอ้ยเงี้ยเอาห้าห้าห้าสี่สี่เลยเออ ผมลดเข้าไปเต็มๆเลยนะ ผมโกรธแล้วนะครับอือหือ อย่างนี้ วัดรถดอไม่โดน อย่างที่กะ ว่าตอนนี้ผมแพ้ อ๋อทั้งที่เลือดผมเยอะกว่ามัน ผมยังแพ้ ปอกเก้งสามดอก เอ้ย เกียนเทพ มา โดนไปสองงับอือหือ เกียนเทพแม่เข่งเข่ง นะเดี๋ยวตอนไหนถึงเสร็จนาทีเดี๋ยวผมจะทำอะไรดูเออ อ๋อครับนี่คือการหาเรื่องครับโอ้โห ตอนนี้เกิดจะให้ผมเดาผมมีโอกาสจะแพ้ ไม่ไงไม่โดนนะครับอือหือกาก ก็ฟรีสิบสามสิบสี่สิบเลยนะของผมเนี่ย เย้ เกียนเทพไม่โดนเฉย เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ใช้ทำให้ตายได้ แต่ทำไมไม่ใช้แล้วจะใช้ทำให้ตายปิดเกมผมเลยนี่ ทำไมไม่ใช้อ่ะ นั่นไง What ไม่โดนอ่ะโอ้โห ฮัลโหลครับ อ๋อ ผมเอาสองไป ปุ่มปุ่มปุ่มรถเข้าไปซะ โอ้โห ไม่พอยังโดนสองงับซ้ำอีก ผมคิดว่าอันนี้ยิงผมไม่ขึ้นหรอกครับ คุณจะหวังแล้วว่าคุณจะยิงผมขึ้น แล้วขึ้นบางทีก็โดนตัวเองครับมีโอกาสที่จะโดนตัวเองได้นะครับแบบเนี้ย นะฮะงั้นเดี๋ยวผมก็จะ เอ้าเชียดเชียดทำไมโดนอ่ะ โถไปผมโกรธแล้วนะ ปุ้ม แล้วสองมา งับเลยงั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับ